นี่ค่ะ ตามมาเก็บผักสลัดดีกว่านะคะ มาเก็บผักสลัดกันค่ะเพื่อนๆ เอาไปกินกับ lettuce เอาไปกินกับอันนึ่งปลาด้วยจ้ะ
เอาไปกินกับนึ่งปลาจ้ะผักสลัด
ผักสลัดเอาไปกินกับปลาเผาจ้าปลาเผา สดๆจากสวนนะคะ น่าจะพอแล้วนะจ๊ะกินผู้เดียว ยอดมันอ่อนๆดีจ้ะ มันอาจจะห่อบ่ได้ด้วยจ้ะ แต่ว่าป้านาก็เล็มๆอันเขาเรียกว่าหยังก็ เล็มๆยอดมันกินจ้ะยอดมันอ่อนดีจ้ะ อันนี้น่าจะพอแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปกินกับปลาเผากันเนาะจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ป้าหนาลุงเดอ Channel นะคะ วันนี้ป้าหนามีนี่ค่ะ ปลาเผาลุยสวนนะคะ อันนี้เห็นแต่ผักใช่ไหมคะ แต่ฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวป้าหนาโชว์ให้ดู ปลาเผาจ้า ปลาเผา เดี๋ยวมากินกับป้าหนาเลยนะคะ Everyone come and join me with the fish. Nice fish, lovely fish.
Fish and chips. <laughs> Fish, some vegetable, and this one, sweet pepper. I wash my hand already. ป้าหนาล้างมือแล้วนะคะ ขอทานเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้ม กินด้วยกันนะคะ เพิ่งลงไลฟ์จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรีบๆกินก่อนลุงเดอจะมา อันนี้ผักสลัด ที่สวนนะคะ หน้าตาบวมหน่อยนะคะ <laughs> หน้าบวมนิดนึง มากินด้วยกันนะคะ It's so yummy. ลุงเลอบอก It's amazing. ช่วงนี้นอนน้อยนะคะเพื่อนๆ ตาเป็นหมีแพนด้าเลย หิวมาก ลงจากไลฟ์มาก็จัดเลย ผักที่สวนหลังบ้าน Lettuce from the plot in the back garden.
ไม่รู้จะคุยอะไรเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนใหม่ป้าหนาฝากกด ติดตามให้ป้าหนาด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวป้าหนาจะไปเยี่ยมแต่ว่าอาจจะ ช้านิดนึงนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมากินปลากันต่อจ้ะ เราไม่เน้นข้าวนะคะ วันนี้เรากินกับ หมดไปครึ่งตัวแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะคะป้าหนาขอตัว ตอนนี้ทานได้ครึ่งตัวแล้วค่ะเดี๋ยวขอทานอีกครึ่งตัวนะคะแต่ว่า เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะคะ Thank you for watching everyone and see you next video. Bye bye สวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ Bye bye ค่ะทุกคน Bye bye จ้าสวัสดีค่ะ